ตัวแทนจากทาง ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ทางธนาคารของเราเองเนี่ยมี ความมุ่งมั่นที่จะ ช่วยผลักดันในการ สร้างตัวมาตรฐาน สิ่งแวดล้อมขึ้นมา ในอุตสาหกรรม Real Estate ได้ยังไงนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมีผมกับคุณณัฐวุฒินะครับก็จะมาช่วยเล่าให้ฟังนะครับ โอเคนะครับนี้ตรงนี้ไปเร็วๆแล้วกันนะครับก็คือ10 ปีที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าตัว record อุณหภูมิในบ้านเราเองเนี่ยวันนี้มันร้อนขึ้นมาสูงถึง5องศานะครับนี่ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพนะครับจริงๆก็เป็นไปทั่วโลกเลยนะครับก็ ผมก็มีโอกาสได้ไป ต่างประเทศมานะครับก็หน้าร้อนปีนี้แบบร้อนมากเหมือนเมืองไทยเลยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ ใครคนใดคนหนึ่งนะครับมันเป็นไปทั่วโลกจริงๆนะครับมันก็เป็นที่มาของการที่เราจะจำเป็นจะต้องมาดูแลในเรื่องนี้ได้แล้วนะครับ
ช่วงหน้าจะเป็นการบรรยายของการปรับตัวของธุรกิจ
ก็คราวนี้เรามาดูว่าทำไมทาง KKP เราถึงเลือกตลาดทาง Real Estate นะครับก็ต้องเรียนว่าตัว Real Estate เองเนี่ยเป็น Market สำคัญของธนาคารเรานะครับเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มี portfolio ที่ใหญ่ ที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าในจำนวนลูกค้าเองเนี่ยเราเองเนี่ยน่าจะมีมากที่สุดนะครับอันนี้เป็นเพราะว่าเราเองเนี่ยทำเรื่องตัว Real Estate มาอย่างยาวนานแล้วก็ถือเป็นโฟกัสของธนาคารเรา ครับเราเองก็มีทีมทำงานอยู่ค่อนข้างมากคราวนี้ถ้าสมมติเรากลับมาดูในฝั่งของตัว Real Estate เองเราจะเห็นว่าจริงๆทางฝั่ง Construction Real Estate เนี่ยเป็นตัวสร้าง carbon footprint ออกมาเนี่ยอันดับ3อุตสาหกรรมเลยนะครับอันดับ1มีอะไรอันดับ1ก็เรื่องกับ Energy นะครับอันดับ2ก็เป็นพวก Transportation อันดับ3นี่คือ Real Estate ละนะครับซึ่ง ตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มโฟกัสหลักตัวหนึ่งที่ จะต้องมีการดำเนินการนะครับเพราะมันจะช่วย การลดการปล่อยคาร์บอนได้ค่อนข้างมาก นะครับ ทีนี้เนี่ย
ที่ได้มา
โทษครับ เรามาดูตัวตลาดอสังหานะครับตลาดอสังหาเองเนี่ยถ้าเราเก็บข้อมูลย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยเอาแค่ใน บ้านเรานะครับปีหนึ่งเนี่ย ขออนุญาตก่อสร้างเนี่ย16 ล้านตารางเมตรมาทุกปีนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยซึ่งมันก็เยอะมากอันนี้เราแสดงเห็นถึง การที่ มันมีปริมาณของ คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการในการ ขยายธุรกิจทางด้านนี้เนี่ยค่อนข้างมากนะครับซึ่งตัว16ล้านตารางเมตรเองจริงแล้วเนี่ย เรากำลังมองถึงเรื่องของ embedded carbon นะครับ embodied carbon นะครับซึ่งเมื่อกี้ธนาคารก่อนหน้าก็ได้มีการเล่าถึงนะครับซึ่งก็เป็นจุด เริ่มต้นของเราที่เราจะมาดูในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ตัวที่เป็น operating carbon นะครับเดี๋ยวก็จะมีการ มองถึงเรื่องนี้แล้วก็มี solution เพิ่มเติมด้วยนะครับโดยที่ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรา โอเคนะครับก็ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับ การที่เราจะทำเป็น Zero Emission นะครับ สำหรับบ้านหลังหนึ่งเนี่ยทำได้ไหมวันนี้ก็น่าจะพอทำได้ต้องใช้คำนี้นะครับแต่ว่ามูลค่าในการทำเนี่ยมันมหาศาลมากนะครับ ประเด็นมันคือคงไม่ใช่ตลาดที่เรากำลังพูดถึงไอ้17 ล้านตารางเมตรที่ผ่านไอ้ที่มีตัวเลขให้เห็น ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาดบ้านเรานะครับค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน5ล้านบาท 3-5 ล้านแถวๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ จะไปเร่งทำให้มัน เขาเรียกว่ามันไม่มีคาร์บอนเลยเนี่ยวันนี้บนราคาที่เราจะต้องสร้างเนี่ยมันน่าจะยากมากๆนะครับแล้วตลาดตรงนี้มันก็จะไม่เอื้อก็แปลว่าเราทำตลาดไม่ได้เลยซึ่งมันคงไม่ใช่โจทย์ที่เราจะต้องทำนะครับวันนี้ผมคิดว่าเราค่อยๆเป็นการทำ transition เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างซึ่งผมคิดว่าความสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าวันนี้เราต้องทำให้ได้นะครับแต่วันนี้เราต้องเริ่มทำแล้วเท่านั้นเองนั่นเป็นคีย์สำคัญที่เรา จะต้องดูนะครับอันนี้อย่างตามที่เรียนไปก็คือเราเองเนี่ยเราก็มี ทีมทำงานที่เป็น ทีมวิศวกรอยู่แล้วนะครับเราก็เห็นโอกาสตรงนี้เนี่ยก็เอาตัวทีมวิศวกรที่ธนาคารมีเนี่ยมาช่วย ทางลูกค้านะครับในการที่จะทำในเรื่องนี้นะครับซึ่ง หลักๆเองจริงๆเราก็ คงจะเป็นเรื่องการเน้นให้เกิดความรู้นะครับความเข้าใจในเรื่องการเปลี่ยนผ่าน โอเคมาแล้วครับก็จริงๆหลักของเราเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราต้องทำให้เกิดความตระหนักรู้ก่อนว่าเราต้องเริ่มด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปมองว่ามันไกลเกินไปว่านี้เราจะต้องปักธงว่าเราจะต้องเป็น zero emission แล้วหรือเป็น carbon neutral แล้วนะครับผมคิดว่าเริ่มต้นว่าทำยังไงเนี่ยให้เราสามารถลดคาร์บอนจากการสร้าง ตัวโครงการของเราได้โดยที่ต้นทุนเราไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้เองก็เป็นโจทย์ของเราที่เราจะเข้ามาช่วยโดยที่ การที่เราจะทำไปอย่างนั้นได้อันที่หนึ่งคือลูกค้าต้องเข้าใจก่อนว่า เราควรจะต้องทำได้แล้วแล้วมันทำได้นะไม่ได้มี cost อะไรเพิ่มอันที่สองคือผมคิดว่าเราต้องสามารถคำนวณเป็นรู้ว่า วันนี้เรามีการปล่อยคาร์บอนจากการใช้วัสดุเรามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าแบงก์เองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะช่วย support นะครับทั้งในเรื่องของความรู้ในเรื่องของตัว สินเชื่อต่างๆที่จะมาช่วยพัฒนาให้เราสามารถออก Product ได้ดีขึ้นนะครับโดยที่เดี๋ยวจะส่งเรื่องต่อให้ทางคุณณัฐวุฒินะครับจะมาช่วยเล่าให้ฟังว่าไอเดียของเราเป็นยังไงแล้วก็ทำยังไงที่เราจะสามารถลดไอ้การ carbon emission ได้โดยที่ เรา ทำได้โดยไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับ
ขอบคุณครับ ผมขอเริ่มด้วยสไลด์หน้านี้นะครับ จากที่ session เมื่อกี้เนี่ยท่านพอจะทราบแล้วล่ะว่า คาร์บอนที่เกิดขึ้นในธุรกิจ real estate นะครับก็คือแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือ embodied carbon ด้านซ้ายมือของท่านนะครับ embodied carbon เนี่ยเกิดจากอะไร ตัวนี้ก็คือเกิดจากตัวขั้นตอนการผลิต material ตัว material เอง การขนส่ง material รวมไปถึง การก่อสร้างต่างๆทั้งหมดนะครับ ก็คือตัวที่เป็น embodied carbon ในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่2เนี่ยฝั่งด้านขวานะครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับ ขออนุญาตยืนนะครับ ได้ครับ ฝั่งด้านขวาตัวนี้นะครับคือ operational carbon ตัวนี้เนี่ยถามว่าเกิดขึ้นยังไง ตัวนี้คือคาร์บอนที่เกิดขึ้นจากเมื่ออาคารสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้พลังงาน ตัวนี้เป็นจริงๆถ้าเทียบสัดส่วนเนี่ยฝั่งด้านซ้าย embodied carbon กับ operation carbon เนี่ย embodied carbon สัดส่วนจริงๆเนี่ยประมาณแค่ 20% ของการก่อสร้าง แล้วมันเกิดขึ้นแค่ 1-3 ปี เมื่อมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ เช่นสมมุติท่านเป็นโครงการบ้านอาจจะสร้างภายใน 1 ปีกว่าๆเป็นออฟฟิศ เป็น hotel เป็น commercial real estate อาจใช้เวลาสร้างประมาณไม่เกิน 3 ปี คาร์บอนที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ในช่วงระยะเวลานั้น ซึ่งมันคือกินสัดส่วนประมาณ 20% แต่ด้านขวาตัวนี้เนี่ยมันคืออายุการใช้งานของอาคารประเภทนั้นๆเลย เช่นบอกว่าอาคารของท่านเนี่ยอายุการใช้งาน 30 ปี 40 ปี 50 ปี หรือมากกว่านั้น คาร์บอนในส่วนนี้มันกินสัดส่วนถึง 80% แล้วมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากที่มันทำให้เกิดคาร์บอน ในมุมของ residential real estate เนี่ย developer อาจจะเป็นผู้ที่ทำให้เกิดคาร์บอนในช่วงแรกก็คือ embodied carbon ถามว่าก็คือ stage ตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างการใช้ material ต่างๆ พวกนี้ทำให้เกิด embodied carbon แต่มันคือช่วงเวลาแค่ 1-3 ปีตอนที่ท่านทำโปรเจกต์ แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นคือถ้าท่านส่งมอบตัว Product ที่มันเป็น green เป็น low carbon ส่งต่อไปสู่ลูกค้าก็คือการลด operational carbon ตัวนี้คือการส่งต่อ Green Product ไปสู่ลูกค้าในแง่ของ Developer แล้วในส่วนของ Commercial Real Estate ล่ะ Commercial Real Estate ผมคิดว่าด้านขวาตรงนี้สำคัญมาก มันไม่ใช่ cost ที่เกิดขึ้นนะครับในการปรับลด operational carbon แต่คือการลงทุนระยะยาวที่ได้ผลตอบแทนที่ต่อเนื่องไปอีกจนชั่วอายุของอาคารจริงๆเดี๋ยวเรามาดู detail ในแต่ละเรื่องกันนะครับตอนนี้เรารู้ที่มาแล้วเดี๋ยวมาดูว่าแล้ว เรามีวิธีการคำนวณคาร์บอนแบบไหนยังไงบ้าง Embodied Carbon มาจากอะไร ครับ ในภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวกลุ่มของ Material อันนี้ยกตัวอย่างจากบ้านหนึ่งหลังครับส่วนประกอบสำคัญยกมาในกลุ่ม item หลักๆของบ้านมีส่วนคอนกรีตตัวผนังตัวเหล็ก วัสดุมุง ตัว finishing พื้นสีต่างๆสังเกตว่า3กลุ่มแรกตรงนี้เนี่ยตัวซีเมนต์เป็น item ใหญ่ที่สุดเลยที่มีค่า Embodied Carbon สูงที่สุด คอนกรีตกับเหล็กก็เป็นส่วนรองลงมา3ตัวนี้สมมุติถ้าโครงการของท่านหรือบ้านของท่านอาคารของท่านสร้างด้วยระบบ Precast สัดส่วนเนี่ย Precast ก็คือ1+2+3 ซีเมนต์ผนังแล้วก็เหล็กตรงนี้คือ Embodied ที่เกิดขึ้นจากระบบ Precast ซึ่งจะกินสัดส่วนประมาณ 70-80% ของทั้งหมดนะครับสัดส่วนมันเยอะมากเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าท่านลด คาร์บอนจากในกลุ่ม Material พวกนี้ได้ก็จะทำให้การใช้การเกิดคาร์บอนในการก่อสร้างของท่านลดลงด้วย ทีนี้ถามว่าการคำนวณคาร์บอนเราทำได้ยังไงบ้าง ท่านคงจะคุ้นจากเมื่อกี้ที่เกริ่นถึงอบก.ก็คือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกซึ่งปัจจุบันเนี่ยอบก.เขามีการรับรองตัว material ต่างๆจริงๆมันมีหลายประเภทนะครับวัสดุก่อสร้างก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่อบก.รับรองในแต่ละตัวอบก.จะรับรอง material ที่มีค่าคาร์บอนระบุไว้อยู่คล้ายๆกับ concept ของฉลากเขียวครับ ทาง user จะสามารถรู้เลยว่า material แต่ละตัวมีการปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ท่านสามารถที่จะเลือกใช้ material แต่ละตัวได้อย่างยกอย่างในนี้เนี่ยจะเป็นคอนกรีตเป็นตัวผนังหรือแม้แต่ precast ก็จะมีค่าคาร์บอนที่ระบุอยู่ สามารถเลือกใช้ได้คาร์บอนสูงต่ำตาม budget ของแต่ละโครงการนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมี material ที่เป็น material รักโลกอื่นๆอันนี้อาจจะยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับอบก.แต่ก็เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆมีคุณสมบัติแต่ละแบบมันเหมาะสำหรับตัวอาคารเขียวเป็นวัสดุรีไซเคิลมันมีหลายๆอย่างที่สามารถเลือกใช้ได้ซึ่ง material ต่างๆพวกนี้ในอนาคตก็จะมีการไปขึ้นทะเบียนกับอบก.เพราะว่าเทรนด์มันเป็นแบบนั้น ทุกคนจะเริ่มคำนึงถึงเรื่องของ material ที่ปล่อยคาร์บอน material ที่เป็นคาร์บอนต่ำมากขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นใน phase ไป อย่างของ SCG เนี่ยเขาก็มีแผนชัดเจนนะครับว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ย material 100% ของ SCG ก็จะขึ้นทะเบียนกับอบก.ระบุค่าคาร์บอนมีค่าฉลากระบุชัดเจนว่า material แต่ละตัวทำให้เกิดคาร์บอนในสัดส่วนเท่าไหร่ ทีนี้เมื่อกี้เรารู้แล้วที่มาว่าคาร์บอนเป็นแบบไหนยังไงบ้างมันมีตัวเลขสามารถคำนวณได้ตัวนี้คือ case study ที่ทางฝ่ายที่ปรึกษา ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยลองทำข้อมูลจากกลุ่มข้อมูลของลูกค้าเรานะครับ เป็นโครงการที่อยู่อาศัยประมาณ25ไร่120ยูนิตเราลองมาทำดูว่าถ้า material ที่ลูกค้าใช้อยู่เดิมโดยที่ไม่มีการปรับเปลี่ยน ด้านซ้ายมือตัวนี้จะเกิดคาร์บอน ของ total project เป็นเท่าไหร่ตัวเลขเนี่ยออกมาคือประมาณ 4,000 4,800 ตันคาร์บอนนะครับอันนี้คือตลอดอายุของโครงการที่สร้างเสร็จเช่นบอกในระยะเวลา 2-3 ปีอันนี้คาร์บอนที่เกิดขึ้นส่วนด้านขวาถ้าเราใช้ข้อมูลจากอวกเมื่อกี้ลองดูว่าถ้าเราปรับลด material ลง โดยที่เลือกใช้ material โดยที่ไม่มี cost เพิ่มขึ้นมันสามารถปรับลดคาร์บอนลงไปได้ประมาณ500ตันคาร์บอน อันนี้คือลดลงไป 10% อันนี้คือ cost ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับสามารถเลือกใช้ได้อยู่ที่ว่าเรารู้หรือเปล่าว่าแต่ละตัวมีคาร์บอนเท่าไหร่เลือกใช้ให้เหมาะสมกับการก่อสร้างสามารถลด cost ได้ ลดคาร์บอนได้โดยที่ไม่เพิ่ม cost ทีนี้อีกส่วนหนึ่ง operational carbon คือ 80% หลังตรงนี้สำคัญมากอย่างที่ผมเรียนว่ามันคือการลงทุนในช่วงแรกเพื่อผลตอบแทนที่ยั่งยืนในระยะยาวนะครับ ตอนนี้ solution ที่มีในปัจจุบันหลักๆผมคิดว่ามันคือเรื่องของการใช้พลังงานมันมีโซลาเริ่มมีโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้อย่างแพร่หลายโซลาร์เซลล์นอกจากเป็นพลังงานสะอาด เป็นพลังงานหมุนเวียน ตรงนี้มันยังช่วยประหยัดไฟในระยะยาวแต่ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้งานนะครับอาจจะมีข้อจำกัดว่าถ้าติดโซลาร์เซลล์แล้วมันต้องใช้ไฟในช่วงเวลากลางวันแต่จริงๆการใช้ไฟกลางคืนก็สามารถใช้แบตเตอรี่มาประกอบในการใช้ไฟได้เหมือนกัน อีกระบบหนึ่งที่อยากให้ท่านรู้จักก็คือว่าตัวระบบหมุนเวียนอากาศแลกเปลี่ยนอากาศ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยหลักๆ concept เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบภายในอาคารทั้งหมดเกี่ยวข้องกับระบบ Air Condition ระบบควบคุมความชื้นสัมผัสภายในอาคารรวมทั้งระบบฟอกอากาศทำให้อากาศบริสุทธิ์ภายในบ้าน แล้วก็ถ้าเป็นในรูปแบบของ Total Solution ความหมายก็คือมีตัว Mechanic ตัว ERV ตัวนี้มีเรื่องของการดีไซน์กรอบอาคารตัว Insulation ต่างๆตัวการเลือกใช้กระจกที่ป้องกันความร้อนการซีลความร้อนจากภายนอกเข้ามามันจะสามารถช่วยลดการใช้พลังงานในอาคาร ไปได้สูงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟว่าผลที่ออกมาเนี่ยถ้าเป็น total แบบนี้เนี่ยตัวเลขเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้คือ case study เหมือนกันจากเป็นบ้านประมาณสัก400 ตารางเมตรของโครงการลูกค้าเราเองเราลอง มาทำดูว่าถ้าใช้ทั้งสองระบบตัวนี้อย่างแรกเนี่ย concept ของการลดพลังงานคือมันต้องลดการใช้ เครื่องปรับอากาศภายในอาคารก็คือทำให้อากาศภายในอาคารมันเย็นลงก่อนเพื่อประหยัดการใช้ไฟแล้วส่วนที่เหลือถึงค่อยใช้ตัว solar energy เนี่ยมา มาใช้ในการลดพลังงานส่วนที่เหลือ ซึ่งถ้าจาก concept นี้จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจากไอ้ตัวระบบ ERV ที่เป็น total solution ดีไซน์ตั้งแต่เริ่มแรก มันสามารถลดลงไปได้ 50%จาก 3,900 เนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลือเราสามารถใช้ตัว solar energy ได้อีก 10%อาจจะมีคำถามว่ามันไปถึง 100% ได้ไหม เป็นไปได้ที่จะไปได้แบบนั้น เช่นบอกว่าเราดีไซน์ตั้งแต่เริ่มต้นการปรับทิศของอาคาร การเลือกใช้วัสดุที่ลดความร้อนติดระบบ ERV เข้ามา แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์เต็มที่ ใกล้เคียงที่จะไปถึง 100% ในแง่ของการประหยัดพลังงาน ตัวนี้จะเหมาะมากสำหรับอาคารที่เป็น commercial real estate นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยลดในระยะยาว ทีนี้จากสอง scenario เมื่อกี้เนี่ยจะลองทำให้ดูว่าแล้วถ้าเราใช้ทั้ง low carbon material ใช้ทั้งตัวโซลาร์เซลล์ระบบ ERV ตรงนี้เข้ามาในโครงการผลมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวนี้เป็น case study แบบเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นบ้านสเกลประมาณ400 ตารางเมตรเมื่อกี้ เราใช้การปรับลด material carbon โดยไม่เพิ่ม cost ครับส่วนหนึ่ง เราติดตั้งระบบ ERV แล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ผลที่ออกมาคือ embodied carbon เนี่ยมันลงไปได้ถึง 16%ประมาณ 900 ตันคาร์บอน operational carbon มันลงได้ประมาณ 560 ก็คือลดลงไป 10%แต่ operational carbon ไอ้ตัวนี้มือแค่ปีเดียวนะครับ สมมติอาคารของท่าน 50 ปีก็คือ 500 ตันคาร์บอนคูณด้วย 50 ปี มันมหาศาลจริง ๆ อันนี้ด้านขวาเนี่ยลองจำลองให้ดูว่าแค่ปีเดียว ถ้าท่านปรับลด material กับติดระบบโซลาร์เซลล์กับ ERV ตรงนี้ มันเทียบเท่ากับคาร์บอนที่ลดลงนะครับ มันเทียบเท่ากับการปลูกป่า 1,200 ไร่ เพื่อดูดซับคาร์บอนที่ลดลงไปตรงนี้ ถ้าเห็นภาพชัดคำนวณเป็นต้นไม้ ตีว่า1ไร่มีประมาณ100 ต้นเท่ากับว่าท่านต้องปลูกป่า 123,700 ต้นใน 1 ปี เพื่อจะดูดซับคาร์บอนตรงนี้ไป แต่ถามว่าตรงนี้ทำได้โดยแค่ท่านเริ่มต้นที่จะทำสามารถปรับได้จริงครับ เดี๋ยวขอส่งต่อในแง่ของ Product ครับ
ครับก็เมื่อกี้ทางคุณณัฐวุฒิก็ได้เล่าให้พวกเราฟังแล้วนะครับว่า จริงใน thinking ของเราเนี่ยเรามองอะไรนะครับก็กลับมาเรียนอีกทีว่าการที่จะไป net zero เองจริงๆในอุตสาหกรรมของ real estate เองเนี่ยก็ยังไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่ทำได้วันนี้นะครับสุดท้ายมันต้องรอ ทางบริษัทผู้ผลิต material ต่างๆเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นบริษัทใหญ่อยู่แล้วเขาก็มีธงอยู่แล้วว่ามันต้องไป สู่ net zero ภายในปีไหนปีไหนนะครับซึ่ง Product ที่มันออกมามันคงทยอยลดคาร์บอนลงไปเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยมันควรจะต้องเริ่มทำก่อนเลยโดยการที่เราทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งพอเราเริ่มทำแล้วเนี่ยวันหลังพอวัสดุมัน advance ขึ้นไปเรื่อยๆ low carbon ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ ตัวโปรเจกต์บ้านของเราเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่ม low carbon ลงไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยในอนาคตมันก็จะ reach ไปถึงตัวที่มันจะเป็นถึง net zero ได้นะครับซึ่งอันนั้นก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าเราเองเนี่ย ก็มองว่าวันนี้คงยังไม่ใช่ตลาดที่มัน commercial ได้นะครับ อย่างเรื่องของซีเมนต์เนี่ยวันนี้มันก็มี Net Zero ออกมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าโอ้โหมันทำบน cost ที่มหาศาลเลยนะครับ ก็คือคาร์บอนที่ผลิตได้มาเขาต้องจัดเก็บแล้วเอาฝังกลับลงไปในดินนะครับ ลงไปชั้นใต้ดินลึกๆ ซึ่งผมว่าตรงนี้มันต้องใช้เวลาอีกนานมากพอสมควรที่มันจะมาเกิดขึ้นในวันนี้ เทคโนโลยีใหม่ๆโน้ตฮาวใหม่ๆที่ต้องเอาเข้ามาช่วย แต่ว่าวันนี้จริงๆ แค่จัดให้ดีเราก็ทำได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวทาง KKP เองเนี่ยเราก็จะเข้าไปร่วมสนับสนุนในส่วนของ ตรงนี้ให้เกิดนะครับ โดยที่ เราเองเนี่ยเราก็พร้อมที่จะมีทีมทำงานเนี่ยเป็นที่ปรึกษากับทางลูกค้านะครับ เข้าไปช่วยทำด้วยกันเลยนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ส่งไปที่partner อย่างเดียวนะครับ เรามีทีม Engineering ของเราเนี่ยซึ่งจะดูช่วยดูตั้งแต่ต้นทางเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งวันนี้เองเราเริ่มทำ concept ที่เราเรียกว่า value engineering ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อันก่อนอื่นเลยก็คือดูว่ามี cost saving ได้ในการก่อสร้างไหมนะครับ ซึ่งถ้าเกิด cost saving ขึ้นได้สัก 10%ตั้งแต่ต้นทางแปลว่าเราลดแล้ว 10%แน่นอน คราวนั้นที่เหลืออยู่นะครับ เรามาดูต่อว่าเราเลือกวัสดุที่จะเป็น low carbon ได้เข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนั้นน่าจะ potentially ลดได้แบบ 10% แน่ ๆ เหมือนกันนะครับที่เราดู เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้าง grading ของเราขึ้นมานะครับ อย่างเช่น ถ้าลูกค้าที่ลด คาร์บอนไปได้ สัก 10%นะครับ เราก็จะเรียกว่ากลุ่ม 1 ดาวนะครับ ถ้าเกิด 10-20 ก็คือ 2 ดาวมากกว่า 20 ขึ้นไปก็คง 3 ดาว นี้ก็คงต้องช่วยต้องให้เรียกว่ามี Product ที่ add on ขึ้นไปนะครับ อย่างเช่น โซล่านะครับ System มีเรื่องของ ERV นะครับ เพื่อมาช่วยการในการใช้พลังงานต่อเนื่องที่เป็น operating carbon ในอนาคต อันนี้ก็จะเป็น ตัวจัด grading ที่เราพยายามจะ encourage ให้ลูกค้าเนี่ยผลักดันเนี่ย ไปให้ถึง 2 ดาวให้ได้อย่างน้อยนะครับ เพราะว่า cost มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะครับ ทีนี้ในเรื่อง product ของเราเองเนี่ย ที่เรียนไปครับก็คือถ้าเกิดสมมติว่าในกลุ่มหนึ่งดาวเองเราก็คงมีในเรื่องของการเป็นให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็การที่จะให้มีความรู้แล้วก็รู้จักกับ partner นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวกลุ่ม 2 ดาวเองเนี่ยเราก็จะเริ่มมีการ financing นะครับ ก็คงให้พวก product financing ที่มันมีราคาต่ำกว่านะครับ ไปที่ตรงส่วนของอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เพิ่มนะครับ ถ้าไปถึง 3 ดาวเองเนี่ยเราก็คงจะมีการช่วยโปรโมท product ของลูกค้าด้วยนะครับ แล้วเราก็เรามองไปถึง จุด สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือการที่จะ financing ไปถึงผู้ซื้อได้ยังไงนะครับที่คุณณัฐวุฒิเรียนว่า โครงการที่สร้างเนี่ยอยู่กับเราประมาณสัก 5 ปีนะครับ จริงๆมันเป็นช่วงสั้นๆ แต่อายุการใช้งานของอาคารเนี่ยมันไปอีกมากกว่า 30 ปี ความสำคัญอยู่ตรงนั้น คนที่ รับภาระตรงนี้ต่อคือคนซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะยอมจ่าย คนที่พยายามจะช่วยลดคาร์บอนจากตัว Product ของบ้านเองเนี่ยเขาก็จะมี benefit มี incentive ในการเข้ามาซื้อบ้านลักษณะนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีเองจริงมันก็ดูเหมือนกับว่า แรงจูงใจที่จะมาช่วยมันก็คง ไม่ได้เต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดูเราอาจจะไม่ได้กำหนดในเรื่องของตัวดอกเบี้ยแบบชัดเจนนะครับแต่ว่าพอมาคุยกันเราคงดู product หน้างานนะครับก็ต้องเรียนว่าทาง KKP เองเนี่ยเราคงไม่ได้เป็นแพ็กเกจแบบ ดอกเบี้ยต่ำมาตรงนั้นวันนี้ยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นนะครับเพราะเราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความสามารถที่จะไปช่วยลูกค้าทำเรื่องนี้ มันสำคัญคือลูกค้าไม่ต้องไปจ้างที่ปรึกษาอะไรมาทำเราช่วยทำให้ได้เลย value เราอยู่ตรง part นั้นแล้วก็ถ้าจำเป็นจะต้อง มีการลงทุนเพิ่มตรงนี้เราก็พร้อมที่จะไปช่วยดูแลนะครับ ครับก็ สุดท้ายนะครับก็ตัว role ของเรานะครับในตลาด Real Estate เองเนี่ยก็คือเราก็ commit นะครับที่ลูกค้าทั้งหมดของเราในพอร์ตวันนี้นะครับรวมถึงลูกค้าที่สนใจเนี่ยเราจะมาช่วยในเรื่องของการให้องค์ความรู้ต่างๆนะครับเราจะมีทีมวิศวกรที่มาช่วยท่านได้ตั้งแต่เรื่องของการลด วัสดุลด cost นะครับลดคาร์บอนนะครับรวมถึงที่เราจะเป็น center นะครับที่จะช่วย รวบรวมนะครับพวก partner ต่างๆตั้งแต่เรื่องของการคำนวณ เขาเรียก carbon emission จริงๆเลยนี่ทำระดับ แบบเรียกว่าไปสุดทางจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องถึงวัสดุ ทาง support ทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับพวกนี้เดี๋ยวเราจะรวบรวมเอาไว้เป็น partner ของเราแล้วก็เอามาช่วยพัฒนา ตลาดของ Real Estate นะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็คงพร้อมที่มาช่วย financing ตัวโปรเจกต์นะครับแล้วก็สนับสนุนในการที่จะทำ transition ไปสู่ low carbon product ต่อไปโดยหวังว่าวันหนึ่งนะครับเราจะไปถึงตัว net zero ให้ได้นะครับขอบคุณครับ ครับ